จากหน้าไพ่นี้ Love Angel Oracle อยากจะบอกกับคุณว่าเรื่องราวความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในหลายแง่มุมเลยทีเดียวนะคะ โดยรวมแล้วหน้าไพ่เหล่านี้เนี่ยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อมั่นในตัวเอง ในสถานการณ์ปัจจุบันและการใส่ใจกับป้ายสัญญาณเตือนต่างๆ ที่อยู่รอบตัวคุณ Trust ความเชื่อมั่นและการปล่อยวางไพ่ Trust นะคะกำลังบ่งบอกว่าสถานการณ์นี้เนี่ยกำลังเรียกร้องให้คุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักแม้ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจน หรือท้าทาย คุณอาจจะต้องปล่อยให้สถานการณ์คลี่คลายไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นนะคะ ไม่พยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ Pay attention the red flag ไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่าอาจมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่คุณควรใส่ใจหรืออาจมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เช่นการพึ่งพาอาศัยกันที่มากเกินไป ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตรักของคุณ คุณอาจต้องพิจารณาว่ามีสิ่งเสพติดในความสัมพันธ์หรือปัญหาด้านอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่ในตอนนี้ Express your love นะคะ การแสดงออกและความโรแมนติก สนับสนุนให้คุณแสดงความรักของคุณออกมา และสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกให้กับความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างเต็มที่ได้เลยนะคะ Children นะคะ อาจจะมีผลกระทบจากบุคคลภายนอกที่เป็นเด็กๆ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตรักของคุณอาจจะได้รับผลกระทบจากเด็กๆ หรือมีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีความเป็นเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งอาจหมายถึงลูกหลานของคุณเองหรือคนอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้ Stay optimistic about your love life นะคะ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่สนับสนุนให้คุณคิดบวกและมีความศรัทธา เพราะทัศนคติที่ดีจะนำมาซึ่งความรักและความสุขในชีวิตรักในความสัมพันธ์นี้ของคุณค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นแล้วก็ปล่อยวางให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องตระหนักถึงปัญหาหรือสัญญาณเตือนที่อาจเกิดขึ้นได้ การแสดงความรักและความโรแมนติกอย่างเปิดเผยจะเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้คุณอาจจะต้องพิจารณาถึงอิทธิพลของบุคคลภายนอก โดยเฉพาะเด็กๆที่อาจจะมีบทบาทในความสัมพันธ์ของคุณ การรักษาทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดีและความเชื่อมั่นในความรัก จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณสู่ความสุขและความสมหวังในชีวิตรักของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ